การที่มนุษย์ใช้ชีวิตปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุดท้ายอุณหภูมิโลกสูงขึ้นโลกร้อนเนี่ยมันส่งผลกระทบย้อนกลับมากับคนยังไง
คือจริงๆเมืองไทยเราเนี่ยเป็น1ใน10ประเทศที่จะได้รับผลกระทบร้ายแรงที่สุดเลยนะ ก็อย่างที่เห็นกันตอนนี้คือแล้งนานขึ้น น้ำท่วมฝนตกพายุเข้า
ฝุ่น PM
ใช่ฝุ่น PM แต่มันจะร้ายแรงขึ้น รุนแรงขึ้น แล้วก็ถี่ขึ้น 2 องศามันเป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้จาก Paris Agreement ว่าทำยังไงให้โลกของเราอ่ะอุณหภูมิเฉลี่ยไม่เพิ่มขึ้นเกิน 2 องศาเมื่อเทียบกับก่อนยุคอุตสาหกรรม
จริงปะเนี่ย
ใช่ นักวิทยาศาสตร์ก็คาดเดาว่าถ้าเกิดอุณหภูมิโลกของเราอะอุณหภูมิเฉลี่ยนะ ถ้าเกิดเพิ่มขึ้นเกิน 2 องศาเมื่อไหร่อะโลกเราคือจะแบบ we're doomed โลกเราจะแบบ
จริงเหรอมันจะถึงวันสิ้นโลกแบบ
กลับไปใน <laughs> ก็ไม่ถึงสิ้นโลกแต่แบบเราจะไม่สามารถย้อนกลับไปให้สภาพภูมิอากาศมันดีเหมือนเมื่อก่อนได้แล้ว รายการเราไม่ได้นำเสนอแบบ มุมมองสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงในเชิงที่แบบน่าเศร้าจังเลย แต่ว่า คนมีคนไหนนะบ้างในเมืองไทยที่หันมาเปลี่ยนแปลงหันขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้อะไรเงี้ยที่ impact กับเรามากเลยนะแบบก็คือเรื่องNet
น่าเอามาเล่า
Free Seas คือเขา มีหาวิธีจัดการขยะประมง โดยการเข้าไปเสนอชาวประมงว่า อวนทะเลเนี่ยถ้าเกิดไม่ทิ้งอ่ะเราจะช่วยล้างแล้วก็หาที่รับซื้อไป แล้วคนที่รับซื้อเขาก็ติดต่อกับโรงงานที่ทำพลาสติกอยู่แล้วทำออกมาเป็น product น่ารักน่ารักเฮ้ยเนี่ยบังเอิญปะ
เอ้ยอันนี้
นี่อันนี้เลย
เดี๋ยวขอดูหน่อย
เป็นเต่าก็คืออันนี้มาจากอวนทะเล
ก็เราจะถามเลยเออ
เราคิดว่าการสื่อสารสำคัญนะแต่พอเราเอาศิลปะ
จริง จับต้องไม่ได้อืม
การสื่อสารเข้ามาข้องเกี่ยวทำให้มันมี emotional impact กับคนนะอย่างเรื่อง My Octopus Teacher ใน Netflix ที่แบบ
เอ้ยเราก็ดู
ใช่ คือมันแบบ คือเห็นแล้วมันรัก
<laughs> คนเรามันใกล้ธรรมชาติเหมือนกันอะไรเงี้ยเออมันมีคนที่กลับเข้าไป
ใช่ใช่ หรือแม้แต่ Finding Nemo เองอะคือถ้าเกิดทำให้คนเห็นความสวยงามของธรรมชาติแล้วอะเราก็อยากจะแบบเรียนรู้เกี่ยวกับมันมากขึ้น
อืม
อยากจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
คืออยากให้ซีแบบแนะนำหน่อยสำหรับคนที่คิดว่าอยากเปลี่ยนตัวเองแล้วอยากเปลี่ยนมาเป็นคนที่แบบปล่อยคาร์บอนน้อยลง
อ่า
แบบสร้างขยะให้โลกนี้น้อยลง
เอา trick ที่เราใช้แล้วกันเนาะเราก็เริ่มจากมองสิ่งที่เราชอบก่อน ว่าเราชอบทำอะไรไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงตุลก็ชอบแต่งตัวใช่ปะ
อืม ก็ชอบ <laughs> ใช่ใช่
เราก็ชอบแต่งตัวอาจจะซื้อยังไงไม่ซื้อ
พยายามหา solution
fast fashion แล้วไม่พยายามซื้อเสื้อผ้าที่ผลิตในไทยแล้วเรารู้ที่มา แล้วก็พยายามใส่ให้นานขึ้นใส่ให้บ่อยขึ้น ไม่ทิ้งอ่ะก็คือถ้าเกิดสมมติกระดุมหลุดไม่ทิ้งก็
ซ่อมซ่อมอืม
ซ่อมเราก็เรียนตอนนี้ก็คือเย็บผ้าเป็นแล้ว เราชอบเดินทาง เมื่อก่อนก็จะบินตลอดเลย ตอนนี้ก็อ่ะลองนั่งรถไฟไหมเพราะว่าปล่อยคาร์บอนน้อยลง เราก็เป็นคนที่แบบเวลามีทำอะไรลองโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยก็จะชอบเล่าให้เพื่อนฟังแต่พอมีแพลตฟอร์มที่แบบมีโอกาสได้มาทำรายการอะเห็นว่าเล่าออกไปแล้วมันได้ไป
อืม
impact คนอื่น อาจจะคนสองคนแต่ว่าคนสองคนนั้นเขาก็อาจจะไป impact คนอื่น คนสองคนต่อเพื่อจะได้ขยายความแล้วก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในที่สุด